ลูกเขยมังกรบทที่ 589 กระทำกับคนหวาเซี่ยไกลแค่ไหนก็ต้องฆ่า แม้กระทั่งบ่อนการพนันในต่างประเทศที่มีชื่อเสียงบางแห่งก็เปิดให้พนันสิ่งนี้เช่นกัน เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่เฉินเฟิงสามารถหนีออกมาจากประเทศญี่ปุ่นได้มีเพียง 1/5 เปอร์เซ็นต์ที่เฉินเฟิงตายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมี 1/4 จากเปอร์เซ็นต์ที่เห็นบ่อนการพนันไม่เชื่อว่าเฉินเฟิงจะสามารถมีชีวิตหนีออกมาจากประเทศญี่ปุ่นได้ เพราะในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ยังไม่เคยมีใครสามารถมีชีวิตรอดมาจากการล้อมปราบของสำนักจ้านถังเซินอินกับหน่วยตระเวนร่วมมือกัน ยังไงสำนักจ้านถังเซินอินกับหน่วยตระเวนร่วมมือกันสามารถใช้อาวุธที่ทันสมัยชนิดรุนแรงในการสังหาร และยังใช้กลวิธียุทธนาวีต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่ในรายชื่อเซียนอันดับที่หนึ่งก็ไม่สามารถต้านทานได้ ในขณะที่วงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกกำลังพูดถึงเรื่องของเฉินเฟิงกันอยู่อย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งเทียบท่าเรือปูซานประเทศเกาหลีอย่างตรงเวลา เฉินเฟิงไปจากเรือบรรทุกสินค้าอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นก็ออกไปจากท่าเรืออย่างโจ่งแจ้ง ไม่ได้เป็นที่สังเกตของพวกผู้คน หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงเขานั่งรถมายังโรงแรม5ดาวแห่งหนึ่งในปูซาน เช็คอินเข้าพักห้องหนึ่งหลังจากนั้นก็ได้ให้ทิปพนักงานเป็นจำนวนเงินไม่น้อย เพื่อให้อีกฝ่ายช่วยซื้อเสื้อผ้ามาให้เขา เฉินเฟิงเข้าไปในห้องพักอาบน้ำอุ่นอย่างสุขสบายหลังจากนั้นก็จองตั๋วเครื่องบินบินกลับไปหวาเซี่ย ติ๊งต่อง หลังจากที่เฉินเฟิงทำทุกอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น เฉินเฟิงลุกขึ้นมาเปิดประตูที่ปรากฏในสายตาของเขาไม่ใช่พนักงานโรงแรม แต่เป็นกลุ่มตระเวนติดอาวุธหนัก และมีนักรบอีกจำนวนไม่น้อย เรื่องทั้งหมดที่เฉินเฟิงกระทำในประเทศญี่ปุ่น ได้รับความสนใจจากทั่วโลกทุกประเทศจัดอันดับระดับความอันตรายของเขาสูงถึงระดับ SSS เป็นระดับที่อันตรายที่สุด หลังจากที่เฉินเฟิงเช็คอินเข้าพักโรงแรม ประเทศเกาหลีก็ได้รับข่าวเป็นอันดับแรก เห็นหน่วยตระเวนติดอาวุธหนักแต่ละคน บนใบหน้าของเฉินเฟิงไม่มีความตื่นตระหนกเลยสักนิด ไม่มีแม้แต่ความประหลาดใจเขาคาดการณ์ทั้งหมดนี้ไว้แต่แรกแล้ว นายตระเวนผมแค่มาพักที่นี่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางกลับหวาเซี่ยเท่านั้น ผมไม่ได้คิดที่จะทำอะไรที่นี่พวกคุณเองก็ไม่คาดหวังให้ผมทำอะไรที่นี่ ใช่ไหม เฉินเฟิงมองดูหัวหน้าหน่วยตระเวนแล้วยิ้มพูด ผมสามารถเข้าไปคุยกับคุณได้ไหม หลังจากที่เฉินเฟิงพูดเสร็จหัวหน้าหน่วยตระเวนจ้องมองดูเฉินเฟิงหลายวินาทีแล้วพูดขึ้น เขาเป็นหัวหน้าหน่วยตระเวนของปูซาน ตั้งใจพาคนมาไม่ได้มาเพื่อจับตัวเฉินเฟิง แค่อยากรู้จุดประสงค์ที่เฉินเฟิงมาปูซานให้ชัดเจน แน่นอน เฉินเฟิงยิ้มพร้อมพยักหน้าแล้วยื่นมือเชื้อเชิญ หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานยื่นมือแสดงท่าทางไปยังกลุ่มตระเวนพิเศษติดอาวุธหนักที่อยู่ข้างหลังเขา กลุ่มตระเวนเห็นแล้วต่างก็ถอยออกไป คุณเฉินก่อนอื่นต้องขอแจ้งให้ทราบว่าหน่วยตระเวนของปูซานตลอดจนประเทศเกาหลีไม่ต้อนรับคุณ ผมก็เชื่อว่าหน่วยตระเวนประเทศใดๆในทั่วโลกล้วนต่างก็ไม่ต้อนรับคุณ หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานเข้ามาในห้อง นั่งบนโซฟาแล้วพูดขึ้นด้วยเสียงเข้ม เช่นเดียวกันพวกคุณก็ไม่คาดหวังที่จะเป็นศัตรูกับผม เฉินเฟิงยิ้มพูด ใช่ครับ หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานยอมรับข้อนี้ด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เพราะเหตุนี้ผมถึงได้พาคนมาหาคุณไม่ได้อยากจับกุมคุณพวกเราเองก็ไม่มีความสามารถนั้น ผมแค่อยากรู้จุดประสงค์ที่คุณมาปูซาน และอยากรู้ว่าคุณจะไปจากที่นี่เมื่อไหร่ ผมเพิ่งจองตั๋วเครื่องบินเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะไปสนามบินทันที เฉินเฟิงพูดขึ้น คุณเฉินเพื่อรับประกันว่าสิ่งที่คุณพูดคือความจริง ผมต้องให้ลูกน้องของผมติดตามคุณภายใน2 ชั่วโมงนี้ จนกว่าคุณจะไปจากปูซานคุณคิดว่าได้ไหม หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานพูดขึ้นอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่ขอความเห็น เพราะเขาเห็นว่าเฉินเฟิงเป็นเหมือนดั่งเทพแห่งนักฆ่าคนหนึ่ง ล่วงเกินไม่ได้และต้องรีบส่งให้ไปอย่างรวดเร็ว ได้ เฉินเฟิงตอบตกลงอย่างฉับไว ขอบคุณคุณที่ให้ความร่วมมือ หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานลุกขึ้นมาขอบคุณ แล้วก็ไม่ได้พูดขึ้นมาอย่างถอนหายใจว่า ความจริงแล้วคุณสามารถหนีออกมาจากประเทศญี่ปุ่นได้อย่างปลอดภัย ผมรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันก่อนที่คุณจะจากไป ผมจะไม่ให้คนของผมปล่อยข่าวนี้ออกไป ไม่เป็นไรผมไม่ถือสายังไงที่นี่ก็เป็นประเทศเกาหลีหน่วยตระเวนประเทศญี่ปุ่นไม่สามารถมาล้อมจับผมที่นี่ ไม่ใช่หรือ เฉินเฟิงหัวเราะพูดขึ้นอย่างไม่แยแส ถึงแม้คุณจะพูดไม่ผิดแต่หน่วยตระเวนปูซานตลอดจนประเทศเกาหลีไม่อยากเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเอาละคุณเฉินลาก่อนหวังว่าเราจะไม่ได้พบกันอีกตลอดไป ได้ยินคำพูดของเฉินเฟิงกับสีหน้ารอยยิ้มไม่แยแสของเฉินเฟิง หัวหน้าหน่วยตระเวนปูซานเกิดความรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา เขาพูดขึ้นพร้อมรีบไปจากห้องนี้ หลังจากนั้น1 ชั่วโมงเฉินเฟิงในชุดสูทเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติปูซาน และได้บันทึกวิดีโอสั้นแล้วส่งไปยังฟอรัมบูโดผ่านหูหลี ผมคือหวาเซี่ยเฉินเฟิงผมอยู่ปูซานของเกาหลีผมขอรับผิดชอบกับบางสิ่งที่กระทำในประเทศญี่ปุ่นช่วง2วันนี้ คนเราทุกคนต่างก็มีขอบเขตจำกัดผมเองก็เหมือนกันแต่ต้องญาติมิตรของผมจะต้องได้ชดใช้กระทำกับคนหวาเซี่ยไกลแค่ไหนก็ต้องฆ่า นี่เป็นการเตือนผู้หวังดีบางคนจากผมหากใครไม่ใส่ใจคำเตือนของผมไม่จำใส่สมองยังอยากที่จะเล่นกับไฟในต่อจากนี้ผมขอรับประกันความหายนะของประเทศญี่ปุ่นจะเกิดขึ้นในประเทศอื่น ในวิดีโอคนหนุ่มที่แอบเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นด้วยตัวคนเดียวคนนั้นจัดการฆ่ากวาดล้างวงการใต้ดินกับวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นหนีออกมาจากการจับกุมของกลุ่มสำนักศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่นกับหน่วยตระเวนได้อย่างปลอดภัยยืนอยู่ภายใต้เครื่องบินสายการบินหวาเซี่ยลำหนึ่งเขากล่าวคำเหล่านี้อยู่อย่างใจเย็น วันนี้ประเทศญี่ปุ่นช็อกกันทั่วประเทศ วันนี้วงการใต้ดินทั่วโลกวงการศิลปะการต่อสู้ก็ช็อกเพราะวิดีโอนี้ เฉินเฟิงหนีออกมาจากประเทศญี่ปุ่นได้อย่างปลอดภัย และเขายังอัดคลิปวิดีโอแบบนี้ ความอัปยศอดสู นี้เป็นการสร้างความอัปยศอดสูให้กับวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นอย่างชัดเจน หลังจากนี้วงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นจะถูกตอกติดกับเสาแห่งความอัปยศตลอดไป สำนักจ้านถังในฐานะที่เป็นตัวแทนกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศญี่ปุ่นร่วมมือกันไล่ฆ่าจอมยุทธหัวจิ้งชั้นต้นเพียงคนเดียวกลับให้จอมยุทธคนนี้หนีออกไปจากประเทศญี่ปุ่นได้ ช่างเป็นเรื่องน่าขำสำหรับวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่น ในวันนี้วงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นกลายเป็นตัวตลกของจอมยุทธทั่วโลก และอีกด้านหนึ่งเฉินเฟิงก็เข้าไปอยู่ในสายตาของนักรบระดับโลกอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ความสามารถของเขาจะอยู่เพียงแค่หัวจิ้งชั้นต้นแต่เขากลับได้สร้างสถิติการต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อ ใจเถิงเย่สูงกับชียนเย่จีเจิ้งที่เป็นหัวจิ้งชั้นต้นเหมือนกันตลอดจนกงปุ่นป้านฉางที่เป็นหัวจิ้งชั้นสุดต่างก็ตายด้วยน้ำมือของเฉินเฟิง หนึ่งในนี้กงปุ่นป้านฉางที่เป็นหัวจิ้งชั้นสุดยังเป็นรายชื่อเซียนระดับโลกอันดับที่38ของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และนอกจากกงปุ่นป้านฉางยังมีปรมาจารย์ประเทศญี่ปุ่นหัวหน้าพิธีกรรมสำนักจ้านถังเซินอินเทียนเจ้าเจินเหย่รายชื่อเซียนระดับโลกอันดับที่18ของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ถึงแม้เทียนเจ้าเจินเหย่จะไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของเฉินเฟิงแต่ความทรมานที่เขาได้รับตอนนี้มีมากกว่าความตายเป็นร้อยเท่าพันเท่า เขากลายเป็นคนไร้ประโยชน์คนหนึ่งโดยสิ้นเชิง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่590ความอันตรายในการต่อสู้